สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้หนิงก็ยังอยู่กันที่สัตหีบเช่นเดิมค่ะ คลิปเก่าเอามาเล่าใหม่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มาฮอดบ้านแล้ว <laughs> ยังไม่มีเวลาตัดคลิปเลยค่ะ ออกจากที่พักที่แรกนะคะ เราจะเดินทางไปที่ที่พักหลังที่สองค่ะ ผ่านอ่าวดงตาลนะคะ มาหาเล่นแถวอ่าวดงตาลก่อนนะคะ ปรากฏว่าเขาเล่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะเลยมาที่หาดนางรำต่อค่ะทุกคนนะคะ เสียค่าผ่านทางกันก่อนจ้ารถยนต์นะคะ ยี่สิบ บาท รถตู้ สามสิบ บาท แล้วก็รถบัส ห้าสิบ บาทจ้า ยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะเรามาถึงแล้วจ้าหาดนางรำนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังเลยทีเดียวจ้า ตอนนี้นะคะน้ำกำลังใสสะอาดเลยจ้าพี่น้อง โชคดีแห้งนะคะที่มามือนี้ก็คนยังบ่ทันหลายนะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงที่ยังไม่ใช่วันหยุดยาวนะคะ เรามากันวันวันธรรมดาวันปกติเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เป็นช่วงปิดเทอมก็จะมีเด็กๆบ้างนะคะ นี่แหละค่ะมื้อนี้ก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่นี่แหละค่ะริมหาดเนาะจ้ะเนาะเป็นร้านอาหารสโมสรหาดนางรำจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สั่งกับข้าวมาประมาณ เจ็ดแปด อย่างค่ะ อาหารกะแซ่บนะคะ ราคาก็บ่แพงอีกคือเก่าจ้าพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลาอีกคือเก่าเนาะค่ะ <laughs> กินสู่ขาบอร่อยนะคะ นั่งทานอาหารรับลมชิลๆไปเลยจ้า กินข้าวแล้วนะคะเฮาก็สิไปเล่นน้ำจักคราวเนาะค่ะเพราะว่าน้ำยั่วใจแห้งค่ะพี่น้องปะโนลงไปแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อผู้เจิมก่อนหมู่ หาดนางรำนะคะ อยู่ใกล้กับท่าเรือจุกเสม็ดค่ะ หรือว่าท่าเรือพาณิชย์สัตหีบนะคะ มีความยาวตลอดหาดชายฝั่งเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณ สองร้อย เมตรจ้าพี่น้อง สุดปลายของชายหาดนะคะ ก็คือแหลมปูเจ้าค่ะ เหตุที่เพิ่นเอิ้นหาดนางรำนะคะ เพราะว่าตำนานบอกว่าหาดนางรำเนาะค่ะเนาะจะมีเสียงดนตรีมโหรีดังกึกก้องออกมาจากเกาะค่ะ คล้ายๆกับเสียงดนตรีประกอบการร่ายรำนั่นเองจ้า วันดีคืนดีเนาะค่ะ ก็จะมีเสียงเช่นนี้ดังมาอีกจากเกาะอีกนะคะ ชาวบ้านก็จึงเอิ้นว่าเกาะนางรำนะคะ และเรียกชายฝั่งนะคะ ตรงข้ามว่าหาดนางรำจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะน้องซานีกับปูนะคะ ว่ามันหายไปใส่กันค่ะพี่น้องได้แถมมานั่งระบายสีปูนปั้นแบบนี้นะคะ เป็นรูปเค้กค่ะนะคะ อยู่นี่ก็จะมีร้านค่ะให้เด็กน้อยได้เล่นค่ะ เพราะว่าสิเป็นพวกปูนปั้นหรือว่า กระเป๋าพิมพ์ลายนะคะ เป็นลายการ์ตูนให้เด็กน้อยได้ระบายสีค่ะ นี่เลยค่ะ มีหลายขนาดนะคะ ปูนปั้นที่ซานีระบายนะคะกสีอยู่ราคาที่อ่าหนึ่งร้อยบาทจ้ะพร้อมสีนะคะ ผู้ใดอยากเล่นกิจกรรมหวาดเสียวค่ะ <laughs> เล่นได้เลยนะคะบ่ฮู้ว่าเที่ยวละเท่าใดนะคะ ออกจากทะเลจ้ะเราจะเดินทางไปที่ช่องแสมสารนะคะ หรือว่าตลาดแสมสารนั่นเองค่ะทุกคน อยู่นี่นะคะ อาหารทะเลเพิ่นบอกว่าสดแห้งแห้งจ้ะพี่น้องเป็นตาอยากมาอีหลีค่ะ สดมากนะคะ ปูยังไต่แบบตัวเป็นๆกันเลยค่ะ กุ้งหอยปูปลานะคะ มีหมดเลย เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นตลาดที่ติดอยู่กับทะเลจ้าพี่น้อง บรรยากาศตลาดนะคะก็สิ สะอาดสะอ้านนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นคาวของอาหารที่มันอะไรเลยนะคะ แบบน่าเดินมากค่ะ อาหารมีให้เลือกหลากหลายจ้า อาหารทะเลมีทุกชนิดเลยนะคะ ถือเป็นถือค่ะ นึกว่าราคานี่โอเคเลยนะคะ แล้วก็ราคาแต่ละร้านนี่อะแบบสมานฉันท์กันแห้งค่ะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ไม่ต้องเลือกนะคะ ว่าร้านไหนราคาถูกกว่าร้านไหนนะคะ ราคาเขาขายเท่าเทียมกันหมดเลยจ้ะ นี่นะคะ แล้วเขาก็สิได้เดินมาเบิงอ่าบริเวณที่เป็นเพิงขายของอีกโซนหนึ่งนะคะ ติดกับทะเลเลยค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ ที่เห็นเรือจอดนะคะ เป็นเรือประมงนะคะ ที่เพิ่นออกไปหาปลาหาอาหารทะเลมาให้แม่ค้าแม่ขายเฮาได้ซื้อมาขายนะคะ ถ้าเฮาว่าตอนเช้าๆคือสิได้เห็นบรรยากาศอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อกับแม่ค้าทางนี้ดีกว่านะคะ ราคาเพิ่นซ้ำกันอยู่แล้วค่ะ มาตรฐานอีหลีนะคะหมึกกล้วยสดๆจ้าพี่น้อง แล้วก็หมึกอันนี้เขาเรียกว่าหมึกอะไรไม่รู้แต่ว่าเนื้อหนามากๆนะคะ กิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะคะจำบ่ค่อยได้เนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็จะมีกุ้งค่ะที่เห็นอยู่หั่นนะคะ เป็นกุ้งลายเสือแล้วก็อ่ากุ้งอะไรเขาเรียกกุ้งขาวเนาะค่ะเนาะไซส์จัมโบ้ค่ะพี่น้อง ราคากิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ น่าซื้อมากๆนะคะ ทำกุ้งแช่น้ำปลาอีกแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะซื้อปลาหมึกไปด้วยนะคะ มาอยู่นี่สองมือสามมือแล้วนะคะกะสิกุ้งหอยปลาหมึกกุ้งหอยปลาหมึกอยู่นี่ละค่ะบ่กินแนวอื่นเลยนะคะ มาหอดหมองหอดบอนแล้วนะคะ พี่น้อง <laughs> จัดไปค่ะ อย่าให้เสียเอาให้เบื่ออาหารทะเลไปสักสองเดือนเลยค่ะ นี่นะคะเด้อบรรยากาศเพิ่งขายติดกับทะเลแบบนี้เลยค่ะ เป็นตะวีงตกทะเลพอโลเนาะพี่น้องเนาะนิ่งยืนอยู่ข้าวนึงก็โอ้เริ่มจะบ่ไหวค่ะตาลาย <laughs> วิ่งขึ้นทะเลนะคะ แต่แม่ค้าเพิ่งก็คือสิอ่าชินแล้วเนาะค่ะเนาะกับการยืนขายแบบนี้เนาะเรายืนแป๊บเดียวเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวค่ะ เวียนหัวกลัวตกทะเลตุ้มนะคะ เลือกซื้อกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะเดินมาที่ไปดูของฝากกันหน่อยจ้ะพี่น้องโซนของแห้งนะคะ เป็นอาหารทะเลแห้งค่ะ กุ้งหอยปูปลาทะเล มีหมดครบนะคะ มาที่นี่จบครบที่เดียวนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะเป็นร้านขายของฝากเนาะค่ะ เป็นอาหารทะเลแห้งจ้ะพี่น้อง อันนี้ถามเพิ่นเนาะค่ะว่าอีหยังเพิ่นบอกว่าหอยเสียบดองค่ะ ลักษณะเหมือนกับหอยแครงนั่นเองนะคะ ถามเพิ่นไปซื่อๆล่ะค่ะพี่น้องซื้อบ่เป็นดอกกินบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพวกอาหารทะเลที่จะเอากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ยังบ่กล้าซื้อหลายนะคะ อาหารเพิ่นถูกอีหลีค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปไสต่อก่อนนะคะย้านมันเน่ามันบูดก่อนนะคะ เลยบ่กล้าซื้อหลายปานใดจ้ะ นี่นะคะ ปลาหมึกกิโลละ อันที่เห็นยังไม่เจาะตานะคะ กิโลละห้าร้อยบาทวะเนาะถือค่ะถือหลายเนาะ อันนี้เป็นปลาอินทรีค่ะ ตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะ สี่ร้อยแปดสิบบาท ปลาทูมันอันนี้เนาะค่ะ ประมาณห้าหกตัวค่ะ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ กินได้แบบหลายค่ะพี่น้อง สองร้อยบาทนะคะ ซื้อหนวดปลาหมึกลงไปค่ะ พอดีมันมักหลายหลายจ้ะกะว่าสิซื้อบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง คิดว่ายามสิเมื่อจั่งสิมาแวะใหม่เพิ่นว่าเด้ แต่ว่าก็ได้ซื้อแล้วนะคะ ประมาณ สองสามพันนี่ล่ะค่ะ ที่เห็นนะคะ ทุกคนเห็นวางอยู่นั่นก็คือหอยดองนะคะ หอยดองอันนั้นนะคะ สามขวดอันนี้ร้อยบาทเองเด้อค่ะเด้อสามขวดร้อยถือเป็นถือค่ะบ้านเฮาเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะคะก็บ่ว่ากันเนาะมันมาแต่ไกลค่ะ <laughs> ซื้อแล้วแล้วนะคะ ก็จะเดินไปที่รถกันจ้าพากันย่างเหรียญย่างหลงอยู่ในดงอาหารทะเลดนแล้วนะคะพี่น้องเลยเวลาที่เขาที่พักแล้วนะคะเพิ่นนัดประมาณบ่ายสองตอนนี้มันเกือบบ่ายสามแล้วเนาะค่ะพี่น้องม่วนหลายค่ะเห็นอาหารหลากหลายแบบนี้ก็อยากซื้อทุกร้านเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกโซนนึงแล้วกันค่ะพี่น้องทางนี้เนาะค่ะสิเป็นพวกหอยค่ะเป็นว่าหอยแมงภู่หอยอิหยังก็นางรมเนาะค่ะหอยนางรมสดๆนี่ค่ะบ่บ่ซื้อบ่แวะบ่ได้เลยนะคะร้านนี้ก็ถืออีกแล้วค่ะเห็นอยู่ในถุงนั้นสองร้อยบาทค่ะไซส์เป็นไซส์ค่ะอ่าไม่ไหวแล้วค่ะร้อนมากค่ะอากาศช่วงนี้นะคะ เราก็จะแวะทานน้ำหวานกันนิดนึงนะคะในระหว่างที่รอจ้ะพี่น้องซ่านี่นะคะเพิ่นได้อันนี้มาจ้า อาหารทะเลคือกันเนาะ
ทอดสู่แม่กินแหน่เด้อมื้อแลงเด้อ คือเป็นตาไคร่ดีแท้
สองคนลุงป้านะคะกลัวเบาหวานลดค่ะช่วงนี้เติมน้ำตาลกันนิดนึง <laughs> นะคะได้น้ำหวานพูดละแก้วค่ะ อากาศมันร้อนนะคะค่อนข้างที่จะสดชื่นมาเดินมาสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะมาเจอร้านนี้เลยค่ะนิ้งสะดุดตานะคะก็พกหินเนาะค่ะอยากได้อยากได้ค่ะพี่น้องอยากได้มาโดนแล้วนะคะปู่ก็บอกว่าเอาติละเอาติละว่าสั่นนะคะแต่ว่านิ้งบอกว่าโอ้ยไม่เอาดีกว่าค่ะขี้ข้านเอาเมื่อยานนะคะยานมันแตกเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เก็บบรรยากาศได้ประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเดินทางเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะค่ะว่าบ้านพักหลังต่อไปของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมเนาะจ้าเนาะ